ต้องดูนิดนึง ทิศร้ายที่ต้องระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรามาดูกันครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทิศร้ายคือทิศอะไร อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับว่าทิศร้ายจับง่ายๆเลยครับ ก็คือตะวันตกนะครับ สามตะวันตกเลยกันง่ายๆ ตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ ทั้งหมดเลยนะครับ ทิศร้ายแต่ละทิศมีผลยังไงครับ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดีร้ายอย่างละครึ่งนะ ดีร้ายอย่างละครึ่งปีนี้ดาวหนึ่งนะครับ ธาตุน้ำดาวดีนะครับ เข้าไปนะ จะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความคิดพลิกแพลงล้ำลึกนะ เกี่ยวกับการเดินทางการเคลื่อนไหวการเจรจาต่อรองนะ การต่างประเทศธุรกิจนำเข้าส่งออก การติดต่อสื่อสารการเดินเรือนะ เครื่องดื่มร้านอาหารกลางคืน สถานบริการสถานเริงรมกลางคืนก็เกี่ยวข้องด้วย ทิศนี้นะครับให้เสริมในเรื่องของน้ำพุตู้ปลานะครับแต่ว่าต้องดูนิดนึงว่าต้องไม่วางในทิศแตกทิศอสูรนะครับ ต้องดูฤกษ์ยามด้วยนะ ให้มีความสะอาดโปร่งโล่งนะครับ ห้ามรกรุงรังนะ ไม่มีกลิ่นอับอับนะ ของเกะกะขยะต่างๆ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้จะส่งผลให้มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของระบบอวัยวะสืบพันธุ์ปัญหาทางเพศนะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเสพติดครับ ทิศที่คาบเกี่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทิศนี้นะก็คือทิศอสูร อยู่ระหว่างองศาที่ สองสองห้า ถึง สองสี่เจ็ดจุดห้า ลองวัดองศาดูนะครับนะถ้าเราไปละเมิดนะ ไปเคาะตอกจอกนะ ส่งเสียงดังนะทำเสียงดังๆประมาณตรงทิศนี้นะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำนะ ถูกคุกคามทางเพศในเรื่องของคดีต่างๆ การผิดศีลธรรมนะครับ เพราะตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศเป็นหลักนะ โรคเกี่ยวกับน้ำเช่นไตนะ น้ำในหูไม่เท่ากันนะ อวัยวะเพศนะครับ จุดนี้เนี่ยถ้าใครต้องการที่จะแก้นะครับ ก็คือเสริมด้วยอ่างน้ำนิ่งนะ ก็คือเอาอ่างหรือกะละมังพลาสติกสีฟ้าสีดำสีน้ำเงินก็ได้นะ เอาไปวางในทิศนี้นะครับ ทิศต่อมาครับก็คือทิศตะวันตกนะ อันนี้ดีร้ายอย่างละครึ่งนะ ปีนี้ทิศตะวันตกดาวหกนะครับ ก็คือดาวธาตุทองดาวดีเหมือนกันนะครับ อยู่ระหว่างองศาที่ สองสี่เจ็ดจุดหก นะ ถึง สองเก้า สองจุดห้า ดาวหกนะครับทิศตะวันตกนะถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจนะการได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะอำนาจการเมืองนะในเรื่องของการปกครองข้าราชการกฎหมายนะหรือแม้แต่เรื่องของทนายความนะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวหมดเลยนะครับ วิธีการนะครับที่จะต้องดูแลทิศนี้ให้ดีก็คือสะอาดโปร่งโล่งสว่างนะครับสวยงามดูดีนะครับห้ามของมีคมวางแถวนี้นะ
ทิศร้ายที่ต้องระวังใน
การรกรุงรังของเก่าแตกหักกลิ่นอับอับห้ามเด็ดขาดนะครับจะเกิดการบาดเจ็บจากของมีคมจะถูกแทงข้างหลังเลื่อยเก้าอี้มีปัญหาในหน้าที่การงานนะครับจะเกิดคดีความธุรกิจมีปัญหาเกิดหนี้สินก้อนโตได้นะครับ ทิศที่คาบเกี่ยวนะครับในทิศนี้ที่มาทับก็คือทิศแตกทิศอสูรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ระหว่างองศาที่ สองสี่เจ็ดจุดหก ถึง สองเก้าสองจุดห้า รุนแรงเป็นสองเด้งเลยนะครับทิศนี้นะ จำอีกครั้งครับ สองสี่เจ็ดจุดหก ถึง สองเก้าสองจุดห้า รุนแรงสองเด้งเลยนะครับถ้ามีการเคาะตอกเจาะนะครับห้ามเคาะตอกเจาะนะทำให้สะเทือนหรือขุดนะครับที่ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนนะ ถ้าเราเข้าไปโดนมันล่ะจะเกิดอะไรขึ้นครับธุรกิจก็จะขาดทุนนะมีปัญหาทางการเงินอุบัติเหตุหนักเลือดตกยางออกถูกกลั่นแกล้งจากผู้มีอำนาจเจ็บป่วยหนักอย่างรุนแรงเฉียบพลันนะครับทิศนี้ครับเสริมด้วยการวางวัตถุทรงกลมๆสีฟ้าๆนะหรือสีน้ำเงินนะครับสภาพนิ่งไม่เคลื่อนไหวเอาคือไปวางนิ่งๆณจุดนี้หาลูกกลมๆลูกบอลหรืออะไรก็ได้สีฟ้าๆสีน้ำเงินนะครับ ทิศร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นคำว่าตะวันตกก็คือตะวันตกเฉียงเหนือตัวนี้ถือว่าเป็นดาวร้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความวิบัตินะเป็นดาวห้าครับดาวห้าคือดาวร้ายตัวร้ายเลยนะครับเป็นธาตุดินอยู่ระหว่างองศาที่ สองเก้าสองจุดห้า ถึงองศาที่ สามสามเจ็ดจุดห้า นะครับก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุร้ายแรงเฉียบพลันสูญเสียทรัพย์สินเงินก้อนโตนะครับจะเกิดปัญหาต่างๆรวดเร็วมากมาอย่างไม่คาดฝันสายฟ้าฟาดเลยนะครับเราจะต้องดูแลทิศนี้นะครับให้สะอาดโปร่งโล่งนะ นิ่งๆห้ามเคลื่อนไหวนะครับห้ามของมีคมของแหลมแหลมวัสดุไวไฟธูปเทียนต่างๆงดได้งดนะครับทิศที่คาบเกี่ยวในทิศนี้ก็คือทิศอสูรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับระหว่างองศาที่ สองแปดห้า ถึงนะห้ามเคาะตอกเจาะขุดนะครับทำให้เกิดเสียงดังสั่นสะเทือนนะครับถ้าเราจะซ่อมแซมทิศของบ้านต่างๆก็ให้หยุดเลื่อนไปก่อนได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้จริงๆก็หาสินแสนะครับที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะครับไปดูฤกษ์แล้วก็ไปทำในทิศที่สะดวกก่อนนะครับ ครับสำหรับในเรื่องของทิศนี้เนี่ยเราไม่แนะนำให้ไปนั่งไปนอนไปทำกิจกรรมบริเวณทิศนี้นะจะมีปัญหาต่างๆอย่างที่บอกครับนะวิธีการเสริมครับก็คือไปหาซื้อน้ำเต้านะน้ำเต้าสีทองตามเน็ตเยอะแยะเลยนะครับน้ำเต้าสีทองขนาดใหญ่นะสิบนิ้วนะสิบนิ้วเอาไปวางทางทิศนี้ไปแขวนดูฤกษ์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวที่จะมาแก้ตัวนี้ได้เขาเรียกว่าอ่างเบญจพูดนะก็คือเอาอ่างนะครับที่เป็นอ่างเซรามิกก็ได้นะครับอ่างดินเผาก็ได้นะครับใส่น้ำเกลือนะใส่น้ำเกลือเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เหรียญโลหะเหรียญบาทก็ได้ครับเหรียญบาทนะหกเหรียญนะเดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูทำได้ทำตามนะครับแล้วก็เติมน้ำอย่าให้ขาดเดี๋ยวมันก็จะมีเขาเรียกเกลือปีนขึ้นมาบ้างนะครับทางฮวงจุ้ยเขาถือว่าเขาเรียก ซับสิ่งร้ายๆขึ้นมาปีปีนขึ้นมาแล้วก็เอาไปทำความสะอาดใส่ใหม่ปรับใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกครั้งนะถ้าน้ำหมดก็เติมซะเปลี่ยนซะนะครับ ทิศต่อมาครับก็คือทิศตะวันออกทิศตะวันออกอยู่ระหว่างองศาที่ หกสิบเจ็ดจุดหก ถึง หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า นะครับทิศนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าร้ายมากครับดาวสองนะซึ่งเป็นธาตุดินเข้ามาในทิศนี้ดาวสองเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับดาวสองก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะการเสื่อมการสูญสิ้นนะเป็นม่ายโดดเดี่ยวอ้างว้างวิญญาณนะครับผีนะสิ่งนี้เราต้องระวังนะครับความเจ็บป่วยเรื้อรังอุบัติเหตุให้ระวังนะครับวิธีการดูแลในทิศนี้นะครับก็คือสะอาดโปร่งโล่งนะครับนิ่งนะห้ามมืดมืดอับอับเหม็นเหม็นอึมครึมห้ามนะครับนะต้องดูแลทิศนี้ให้เป็นอย่างดี เสริมนะครับวิธีการเสริมก็คืออาจจะหาหลอดไฟ warm ไว้หรือโคมไฟ warm ไว้นะครับเปิดระหว่างวันในทิศนี้ตะวันออกก็จะดูดีนะครับจะไม่เห็นสิ่งร้ายๆวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับหรือถ้าเกิดอาการซึมเศร้าครับก็ควรจะไปหาที่ที่มีอากาศถ่ายเทสว่างสว่างนะครับนะไปออกกำลังกายนะไปเอ็กโซไซส์อะไรก็ได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับก็คือแขวนน้ำเต้าสีทองขนาดสิบนิ้วที่บอกไว้นะครับเอามาวางในทิศนี้หรือบริเวณข้างเคียงครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นอีกทิศหนึ่งที่เป็นทิศร้ายในปีนี้แต่ก็ยังไม่ร้ายเท่ากับตะวันตกนะครับกลุ่มตะวันตกนะตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้นะตะวันตกเฉยๆอันนั้นร้ายสุดเลยนะมีการทับซ้อนด้วยอันนี้ก็ยังพอได้แต่ก็ร้ายนะครับ
น้ำเต้าสีทองขนาดสิบ นิ้วที่บอกไว้นะครับเอามาวางในทิศนี้หรือบริเวณข้างเคียงครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ทิศตะวันออกเฉียงใต้ร้ายนะครับ
ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นอีกทิศ
องศาที่ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า ถึง หนึ่ง ห้าเจ็ดจุดห้า นะ ดาวสามโคจรเข้ามาในทิศนี้นะครับ ถือว่าเป็นธาตุไม้นะดาวสามจะเกิดการวิวาทปากเสียงอารมณ์ร้อนหงุดหงิดฉุนเฉียวนะ เกิดคดีความต้องระวัง เกิดการนินทาว่าร้ายนะครับ เกิดการแข่งขันการต่อสู้ การขโมยความสัมพันธ์แย่ลงปัญหาความขัดแย้ง เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกให้มีความสะอาดโปร่งโล่งนะ นิ่งห้ามเคลื่อนไหวนะครับ กลิ่นเหม็นเหม็นอับอับนะครับ อึมครึม ห้ามเด็ดขาดให้ดูแลดีๆนะครับนะ เสริมแก้ด้วยโคมไฟสีแดงครับ อาจจะเป็นโคมไฟ แอล อี ดี ก็ได้นะ นิ่งๆไม่เคลื่อนไหว ติดตรงนั้นได้เลยนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ปีนี้ดาวเจ็ดโคจรเข้ามาดาวเจ็ดเป็นธาตุทองนะ ถือว่าร้ายนะ ร้ายอีกตัวหนึ่งเป็นดาวโจรนะ โจรกรรม ทิศนี้อยู่ในองศาที่ ยี่สิบสองจุดหก ถึง หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ จะเกิดการแตกหักทะเลาะการประทะความรุนแรง แย่งชิง จี้ปล้นนะ ถูกทำลาย ถูกหลอกลวงนะ ถูกรีดไถเอารัดเอาเปรียบนะ เสียทรัพย์ ถูกโกงนะครับ เหมือนเดิมครับ ดูแลความสะอาดให้ดีนะครับ สะอาดโปร่งโล่งนะครับ นิ่งนะครับ ห้ามกินอับอับเหม็นเหม็น ห้ามเด็ดขาดนะครับวิธีการเสริมในทิศนี้ทำให้มันดีขึ้นนะครับ ทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าให้เอาน้ำนะครับ น้ำเปล่าเนี่ยผสมน้ำยาล้างจานตีให้เกิดฟองใส่ในกะละมังสีฟ้านะครับ เป็นการสลายธาตุทองออกมานะครับ ใส่กะละมังสีฟ้านะนะ ตีให้เกิดฟองกะละมังขนาดนี้ก็ได้นะครับ ไปหามาแล้วก็ไปตั้งในทิศนี้ซะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โห ทุกทิศร้ายเกือบหมดเลย ถามว่ามีดีไหมครับ มีครับ เรามาฟังเลยครับ อีกสามทิศที่เหลือนะ ถือว่าเป็นทิศที่ดีนะครับ ทำตามดูไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ทิศเหนือครับ ทิศเหนือถือว่าดีมากเลยครับ ทิศเหนือปีนี้ดาวเก้านะครับ ธาตุไฟเข้ามาจร ทิศเหนืออยู่ระหว่างองศาที่ สามสามเจ็ดจุดห้า ถึง สองสองจุดห้า นะครับ ดาวเก้าเข้ามาครับ ดาวเก้าเกี่ยวกับอะไร ดาวเก้าเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสข่าวดีชื่อเสียงความสำเร็จความสวยงามนะ งานสันทนาการการศึกษาไอเดียใหม่ๆความกระจ่างนะครับ แล้วก็ภาพลักษณ์โดดเด่นโชคลาภเงินทอง งานออนไลน์นะ ใครสนใจนะ อยากจะทำงานออนไลน์เป็นหลักให้ดีนะครับ วันนี้นะ คุณจัดการเลยดาวเก้าคุณไปเสริมซะ เพราะดาวเก้าถือว่าเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟก็คืองานทุกอย่างนะ โชคลาภทุกอย่างนะครับ ดูแลโปร่งโล่งสะอาดสว่างไสวนะครับ การเสริมครับ เสริมนะ คุณไปหาต้นไผ่กวนอิมนะ รู้จักไหมไผ่กวนอิมนะ ไปหาดูในเน็ตก็ได้ถามว่ากู Google นะครับ ใส่แจกันนะ ทรงสูงๆหน่อยก็ได้ให้มันเป็นทรงธาตุไม้ซะ วางทางทิศนี้ครับ เพื่อเสริมดาวเก้าธาตุไฟนะ ให้โชคช่วงชัชวาลครับ ทิศที่ดีต่อมาครับก็คือทิศใต้นะโชคลาภนะครับทิศใต้โชคลาภปีนี้ดาวแปดโคจรเข้ามานะครับดาวแปดก็คือธาตุดินทิศใต้อยู่ในองศาที่ หนึ่งห้าเจ็ดจุดหก ถึง สองศูนย์สองจุดห้า นะ ดาวแปดเนี่ยธาตุดินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมพอกพูนความสำเร็จโชคลาภเงินทองโอกาสต่างๆอสังหาริมทรัพย์เด่นมากๆนะครับในทิศนี้ใครอยากจะได้ตรงนี้ปีนี้ครับดูแลสะอาดโปร่งโล่งสว่างนะครับเสริมด้วยโคมไฟนะครับเป็นไฟกระพริบสีแดงๆนะครับไปหามาดูอะไรที่เป็นไฟกระพริบสีแดงๆนะใส่ในโหลก็ได้ไปหาซื้อไฟเล็กๆๆๆนะเสียบไฟไว้วางในทิศนี้ดูฤกษ์ผานาทีตั้งเลยครับ ทิศสุดท้ายในปีนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยดีนะครับก็คือทิศกลางบ้านให้คุณดูครับว่ากลางบ้านของคุณอยู่ตรงไหนดาวสี่เข้ามานะครับดาวสี่ก็คือธาตุไม้นะจะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาวิชาการความรู้ความรักเสน่ห์ชื่อเสียงประชาสัมพันธ์ความคิดสร้างสรรค์นะครับการต่อยอดงานวิจัยความสัมพันธ์นะโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับดีมากขยันตั้งใจใฝ่รู้นะครับใครมีลูกมีหลานอยู่ที่บ้านอยากจะให้เรียนดีเสริมตรงนี้เลยครับสะอาดโล่งโปร่งนะตรงนี้เสริมด้วยต้นไผ่กวนอิมสี่ต้นเหมือนกันนะครับใส่แจกันแช่น้ำวางทิศนี้เสริมดาวเก้าธาตุไฟครับ การแช่น้ำวางทิศนี้เสริมดาวเก้าธาตุไฟครับ